อะไรคือเสน่ห์ของเครื่องโรตารี่
ผมว่าเรื่องเสียง
อืม
ก็คนส่วนมากจะได้ อยากได้เสียงที่แบบว่าเสียงบิดพอร์ตมันก็จะตอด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 อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อจะมีเสน่ห์มากกว่า
มันก็จะมีเสน่ห์ฮะเรียกแขกนิดนึง
เรียกแขก
ก็ชื่อพิภพวัชราภานุกร
ครับ
ชื่อในวงการชื่อเล็กใจกล้านะครับ แล้วก็ชื่ออู่ใจกล้าจูนนิ่งนะฮะ ก็ปัจจุบันอู่อยู่ที่ถนนศรีสมานแถวเขต ปากเกร็ดใกล้ๆโรบินสันศรีสมาน เริ่มต้นจาก ความชอบส่วนตัวนะฮะ
ครับ
ในการ เริ่มใช้ RX-7 แล้วก็เครื่องยนต์โรตารี่นะฮะศึกษามาเรื่อยแล้วก็ค้นคว้ามาเรื่อยว่าทำยังไงให้เครื่องยนต์แล้วก็ระบบต่างๆมันสมบูรณ์ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
อ่า
ไจก้านี่เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะเป็นชื่อสถาบันของทางญี่ปุ่นพอดีผมทำงานอยู่ทางญี่ปุ่น
ใจกล้าจูนิ่ง ครับ
แล้วก็เหมือนขอยืมชื่อสถาบันเข้ามา ก็เป็นส่วนหลักๆเป็นเครื่องยนต์โรตารี่ฮะ RX7 RX8 แล้วก็ รถทั่วๆไปที่อยากวางเครื่องโรตารี่ก็ได้ครับฮะ
อืม
ก็ลองเข้ามาคุยดู
ได้
ครับ
งั้น
เครื่องยนต์โรตารี่กับเครื่องยนต์ลูกสูบมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะว่าโรตารี่นี่จะมีลูกสูบเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่าเครื่องลูกสูบจะเป็นลูกสูบที่ลักษณะกลมแล้วขึ้นลงตามแนวตั้ง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ของเราจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วหมุนใน housing นะฮะที่เป็นเสื้อสูบของมันนะฮะ
ครับผม อ่า
ประสิทธิภาพเนี่ยข้อดีของโรตารี่ก็คือ ซีซีน้อยเป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีซึ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์2โรเตอร์จะแบ่งเป็น654คูณ2 654 ซีซีคูณ 2จะเป็นเครื่อง
อ่า ก็คือจะเป็นซีซีน้อย
1,300 แต่ว่าสามารถทำแรงม้าได้ถึง280แรงม้า
เครื่อง
สมรรถนะคือเป็นเครื่องยนต์เล่นรอบครับก็สนุกดีก็ คล้ายๆเครื่อง2จังหวะ
ฟิล
คล้ายๆเครื่อง2จังหวะ
ฟิลมันจะแตกต่างจากลูกสูบธรรมดาเยอะไหม
ก็นิดนึงอะฮะก็ไม่ถึงกับแตกต่างกันมากแต่ว่าการขับขี่อะไรพวกนี้มันก็จะสนุก
มาเร็วกว่า
รอบมาเร็วนะฮะเป็นเครื่องเล่นรอบมันจะ คนละอารมณ์กับรถลูกสูบนิดนึงฮะ
อ๋อ
แล้วก็การดูแลก็ คล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์ น้ำมันของเดิมมันจะใช้น้ำมันเครื่อง
ครับ
มาเลี้ยงไอ้พวก Apex Seal พวก Side Seal พวกอะไรพวกนี้ต่างๆแต่ว่าเราก็ปรับเปลี่ยนมาใช้ auto lube ก็ได้หรือว่าใช้น้ำมันเครื่องก็ได้แต่ถ้าทางผมจะใช้เป็น
ออโต้ลูปก็ได้ด้วย
auto lube เพราะว่าเราต้องการให้เครื่องเผาไหม้หมดแล้วก็เครื่องยนต์สะอาดก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ทำไมถึงต้อง low smoke เพราะว่าเครื่องยนต์มันเผาไหม้หมดแล้วก็ไม่มีควันขาว ผมว่าเรื่องเสียง
อืม
ก็คนส่วนมากจะได้ อยากได้เสียงที่แบบว่าเสียงบิด pot มันก็จะตอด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 อย่างเงี้ย
จะมีเสน่ห์มากกว่า
มันก็จะมีเสน่ห์ฮะเรียกแขกนิดนึง
เรียกแขก
แต่ก็ข้อเสียมันก็คือเรื่องมลพิษกับเรื่องเสียงดังถ้าเป็นรถที่แบบว่าบิด pot เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะกับท้องถนนทั่วไปเท่าไหร่เพราะว่าสังคมเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรพวกนี้ เครื่องยนต์โรตารี่ในการใช้งานชีวิตประจำวันนะครับผมว่า แล้วแต่บุคคลนะครับจริงๆมันสามารถใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับไปเจอรถติดขับไปไหนมาไหนก็ได้แต่ก็ เรื่องความเหมาะสมผมมองว่า มันเป็นรถที่ค่อนข้างจะเสียงดัง ในการใช้งานเนี่ยอย่างที่บอกมันอาจจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแล้วก็อันนี้มันก็เรื่องส่วนตัวของเราแต่ว่าบางทีเราก็ต้องแคร์สังคมแคร์อะไรกันบ้างฮะเงียบได้ครับก็ต้องยอมรับในส่วนของแรงม้าหรือการใช้งานจะ drop ลง ถ้าเป็นเครื่องโรตารี่ที่ปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วดูแลระบบทั้งหมดมาแล้วก็ไม่ยุ่งยากครับก็แค่ดูเช็คน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆแค่นั้นเองผมว่าก็เหมือนกับลูกสูบอะฮะต้องเช็คเหมือนกัน
เหมือนเครื่องยนต์ทั่วไป
เหมือนกันทั่วไปฮะ ในกรณีที่เซ็ตมาแล้วนะเรียบร้อยแล้วถ้าเดิมๆเนี่ยเดิมๆมันจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะฮะคงต้องเปลี่ยนระบบหม้อน้ำใหม่อินเตอร์ใหม่อะไรพวกนี้ฮะ
ล้างหล่อเย็น
ระบายความร้อนให้ดีขึ้นระบบพัดลมต้องเซตใหม่อะไรพวกนี้ฮะ สำหรับคนที่จะมาเริ่มใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ดูรถที่ ผ่านการทำมาแล้วนะฮะหมายความว่าอาจจะคนนั้นเขาเบื่อ แล้วขายหรือไงก็ต้องดูว่าประวัติการทำมายังไงทำที่ไหน
ทำอะไรมาบ้าง
ทำอะไรมาแล้วบ้างก็ถ้าจะเริ่มใหม่เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างใช้งบประมาณสูงพอสมควร รถที่ทำมาแล้วมันจะแบบว่าเราเอามาดูแลต่อแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยน้อยกว่าเดิม
น้อยหน่อยน้อยกว่าทำเองทั้งหมด
ใช่ ใช่ถ้าเดิมๆมาแนะนำให้ดูเรื่องเครื่องเรื่องระบบก่อนครับว่าหนึ่งสตาร์ทติดยากไหมมีปัญหาเรื่องน้ำดัน เรื่องอะไรไหมรั่วซึมอะไรไหมแล้วก็ถ้าคิดจะซื้อจริงๆก็คงต้องมาดูแลกันนะฮะ
ก็ดูแล
ว่าจะต้อง overhaul กันเลยไหม
หรือว่าใช้ยังใช้ได้อยู่
นะ หรือว่ายังใช้ได้อยู่รถที่เขาพร้อมขายก็ คงจะใช้ได้สักระยะหนึ่งอะฮะ กรณีค่า maintenance ต่างๆนะฮะแบบว่าเข้ามาตรวจเช็คอะไรแล้วแต่ อาการนะฮะก็อย่างถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรพวกนี้ก็ ไม่แพงนะรอบนึงก็ประมาณสัก 2,000 อะไรเงี้ยฮะพันกว่าบาท 2,000 แล้วแต่เคส ฮะแล้วก็ ดูแลก็ไม่มีอะไรมากคล้ายๆลูกสูบทั่วไปนะฮะเทียบเท่ากับรถทั่วๆไปเหมือนรถบ้านทั่วไปนะฮะ เรื่อง ผมมองด้วยเรื่องประสบการณ์มากกว่าครับเพราะว่า เราเป็นคนใช้รถทุกวันแล้วเราเซ็ตรถเราจะเจอปัญหาทุกวันเราจะรู้ทุกๆจุด ทุกๆจุดของปัญหา
ว่า
บอกปัญหาเราก็พอจะคำนวณออกว่ามันเกิดจากอะไรอะไรยังไง ก็ Jica Tuning นะครับเข้าไปดูในเพจ Jica Tuning ก็ได้หรือไม่ก็เบอร์ก็ 0869585858 ครับ ถ้าใครสนใจเรื่อง RX7 หรือ RX8 ตระกูลเครื่องยนต์โรตารี่นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับก็โทรมาถามเป็นความรู้ก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะเล่นก็ก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ย รู้ไว้ก่อนครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจฮะแล้วถามตัวเองว่า ใจมันมาทางนี้หรือเปล่าครับ